ข่าวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของตำรวจอ่างทองบุกรวบ ก้องบางเจ้าฉ่าเอเย่นยาบ้าแสบซุกยาบ้าใส่กระยาสาทตบตาตำรวจนะครับพร้อมเพื่อนร่วมแก๊งหลังตะเวนส่งยาบ้าให้กับลูกค้ากลางเมืองแม่อันนี้เข้ากับยุคเลยเข้ากับช่วงเทศกาล
นะกินเจพอดี
กินเจด้วยช่วงนี้ออกช่วงเดือนสิบศาสตร์เดือนสิบศาสตร์ไทยเล่นกระยาสารทเลย
นะฮะ วันศาสตร์อาวันศาสตร์ไทยอ่าใช่ โอ้โห
เอาเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรอ่างทองนะครับก็ต้องลุยป่าไปจับกลุ่มตัวนายอนันต์แดงไฟหรือว่าก้องบางเจ้าฉ่านะครับเอเย่นยาบ้าในเขตอำเภอโพธิ์ทองขณะที่วิ่งหนีการจับกลุ่มเข้าไปหลบซ่อนในป่าบริเวณถนนในหมู่บ้านนะครับหมู่ที่ห้าตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับหลังจากนำยาบ้ามาส่งให้กับสายของเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในบ้านหลังหนึ่งครับ แล้วก็ตามจับกลุ่มนายปิยะพงษ์จันทร์อายุ สามสิบ ปีเพื่อนร่วมแก๊งขณะจอดรถรออยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน โดยจากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนห้าเม็ดซุกซ่อนอยู่ในขนมกายศาสตร์นะครับ เงินที่ใช้ในการล่อซื้อยาบ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท สำหรับคดีดังกล่าวครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่านายก้องซึ่งเป็นเอเย่นยาบ้าตะเวนส่งยาบ้าบริเวณเขตรอยต่อของอำเภอเมืองและก็อำเภอโพธิ์ทองครับอยู่เป็นประจำ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีให้สายติดต่อล่อซื้อยาจากนายก้อง หลังจากซุ่มรออยู่นานประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับนายก้องกับนายปิยะสองคนก็ได้ขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณปากทางเข้าบ้านก่อนที่นายก้องจะเดินนำยาบ้ามาส่งให้กับสายของตำรวจ ทางเจ้าหน้าที่ก็แสดงตนเข้าจับกุมแต่นายก้องวิ่งหลบหนีจนกระทั่งไปจนมุมอยู่ในป่าหญ้านะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จึงนำตัว มาควบคุมดำเนินคดีต่อไปนะครับก็แหมซุกในกายศาสตร์ สงสัยสายเราจะไปซื้อกายศาสตร์แต่มันมียาบ้าแถมมาด้วย
โอ้โห แต่มันคงไม่ดีมั้งพี่นะ
ไม่ดีนะฮะก็เป็นข่าวคราวที่นำมาให้ให้ได้รับทราบกันอ่ะข่าวต่อไป
<laughs> ครับ
เป็นเรื่อง